เรียนคณะกรรมการการประกวดแข่งขันกิจกรรมของโครงการเสริมสร้างคุณธรรม จริยธรรม และธรรมาภิบาลในสถานศึกษา ป้องกันการทุจริต โรงเรียนสุจริต ข้าพเจ้า นางสาวปรียพรทาเชา ครูโรงเรียนวัดบ้านไร่ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครสวรรค์เขตสอง โรงเรียนวัดบ้านไร่ ตั้งอยู่เลขที่ หนึ่งหนึ่งหนึ่ง หมู่หนึ่ง ตำบลบ้านไร่ อำเภอลาดยาว จังหวัดนครสวรรค์ เป็นโรงเรียนขยายโอกาสขนาดกลาง เปิดสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาล จนถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม จำนวนนักเรียนทั้งหมด สามร้อยสิบห้า คน ผู้อำนวยการ นางวรรณพร ไสยาวัน รองผู้อำนวยการ นางมลิวรรณ สมิเปรม โรงเรียนวัดบ้านไร่ ได้ใช้สลัดโมเดล เป็นนวัตกรรม Best Practice ในหัวข้อ สำนึกดี มีวินัย ใส่ใจลดโลกร้อน สลัดโมเดลได้มาจาก หนึ่ง Society การร่วมมือร่วมใจของผู้บริหาร คณะครู นักเรียน แม่ค้า และชุมชน สอง Administration หัวใจบริหาร โรงเรียนใช้หลักวงจรคุณภาพ พี ดี ซี เอ สาม Love สานต่อด้วยรัก เผยแพร่ ส่งเสริม และสร้างเครือข่ายการเรียนรู้สู่ชุมชน สี่ Activities กิจกรรมหลากหลาย ตามรอยเบื้องยุคลบาท ศาสตร์พระราชา และ ห้า Develop พัฒนาและยั่งยืน จากการสำรวจสภาพปัญหาของนักเรียนโรงเรียนวัดบ้านไร่ ทำให้ทราบถึงปัญหาต่างๆที่ควรได้รับการแก้ไข เช่น การขาดวินัยในตนเอง การทิ้งขยะไม่เป็นที่ ซึ่งทำให้โรงเรียนมีปริมาณขยะจำนวนมาก ปริมาณขยะในโรงเรียนนับเป็นปัญหาที่ต้องได้รับการแก้ไข ดังนั้น ในการจัดทำกิจกรรมสำนึกดี มีวินัย ใส่ใจลดโลกร้อน ด้วยสลัดโมเดล ของโรงเรียนวัดบ้านไร่ จึงเป็นรูปแบบหนึ่งของการดำเนินงาน เพื่อปลูกฝังความสำนึกรับผิดชอบต่อหน้าที่ มีจิตสาธารณะ และส่งเสริมให้เกิดความรู้ความเข้าใจในการคัดแยกขยะให้ถูกวิธี เพื่อให้โรงเรียนมีระบบการจัดการขยะอย่างมีประสิทธิภาพ จุดประสงค์และเป้าหมายของผลงาน เพื่อให้บุคลากรและนักเรียนมีความรู้ในการดำเนินการคัดแยกขยะที่ถูกวิธี เพื่อสร้างจิตสำนึกให้บุคลากรและนักเรียน เกิดความตระหนักถึงผลเสียที่จะก่อให้เกิดมลภาวะต่อสิ่งแวดล้อมและสุขอนามัย เพื่อให้ระบบการบริหารจัดการขยะในโรงเรียนมีประสิทธิภาพ เป้าหมายของผลงาน โรงเรียนสะอาดมีพื้นที่เป็นสีเขียว ร่มรื่น บรรยากาศเอื้อต่อการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน บุคลากรและนักเรียนมีจิตสำนึกเกิดความตระหนักถึงผลเสียที่จะก่อให้เกิดมลภาวะต่อสิ่งแวดล้อมและสุขอนามัย กระบวนการผลิตผลงานหรือขั้นตอนการดำเนินงาน โดยใช้สลัดโมเดล กลยุทธ์ที่ หนึ่ง การร่วมมือร่วมใจจากหนึ่งเป็นร้อย คือความร่วมมือร่วมใจการดำเนินงานของบุคลากรทุกฝ่ายในโรงเรียนและชุมชน กลยุทธ์ที่ สอง หัวใจบริหาร กระบวนการดำเนินงานของโรงเรียนใช้หลักวงจรคุณภาพ พี ดี ซี เอ กลยุทธ์ที่ สาม สานต่อด้วยรัก โรงเรียนได้เผยแพร่และส่งเสริมให้ชุมชนเดินตามรอยพยุคลบาท ศาสตร์พระราชา กิจกรรมทั้ง ห้า รูปแบบไปยังชุมชนเพื่อสร้างเครือข่ายการเรียนรู้ร่วมกัน กลยุทธ์ที่ สี่ กิจกรรมหลากหลายตามรอยเบื้องยุคลบาท ศาสตร์พระราชา รูปแบบที่ หนึ่ง ลดเมืองร้อนด้วยการลดปริมาณขยะ รูปแบบที่ สอง ลดเมืองร้อนด้วยการเพิ่มพื้นที่สีเขียว รูปแบบที่ สาม ลดเมืองร้อนด้วยการเดินทางอย่างยั่งยืน รูปแบบที่ สี่ ลดเมืองร้อนด้วยการลดใช้พลังงาน รูปแบบที่ ห้า ลดเมืองร้อนด้วยภูมิปัญญาท้องถิ่น กลยุทธ์ที่ ห้า พัฒนาและยั่งยืน เพื่อให้การดำเนินงานอย่างต่อเนื่อง โรงเรียนจึงได้จัดการศึกษาเชิงบูรณาการสอดแทรกในแผนการจัดการเรียนรู้ทุกกลุ่มสาระ นักเรียนมีการสืบทอดกิจกรรมลดภาวะโลกร้อนจากรุ่นสู่รุ่น จากพี่สู่น้อง ผลการดำเนินการผลสัมฤทธิ์และประโยชน์ที่ได้รับ นักเรียนมีความรู้ในการรักษาความสะอาดรู้จักเก็บขยะและทิ้งขยะถูกที่ นักเรียนได้ใช้เวลาว่างทำกิจกรรมที่เป็นประโยชน์ต่อส่วนรวม และได้แนวทางรูปแบบการจัดกิจกรรม เพื่อปลุกจิตสำนึกด้านอนุรักษ์ธรรมชาติ เงื่อนไขความสำเร็จ การดำเนินกิจกรรม สำนึกดี มีวินัย ใส่ใจลดโลกร้อน ที่สำคัญเกิดจากความร่วมมือร่วมใจจากผู้บริหารสถานศึกษา คณะครู นักเรียน แม่ค้า ผู้ปกครอง รวมถึงชุมชน และต้องดำเนินการอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้เกิดความยั่งยืน Best Practice สอดคล้องกับคุณลักษณะ ห้า ประการของโครงการโรงเรียนสุจริต หนึ่ง ทักษะกระบวนการคิด กิจกรรมที่สอดคล้อง การประดิษฐ์สิ่งของเหลือใช้ การประกวดชุดรีไซเคิล เครื่องมือที่ใช้คือของเหลือใช้ สอง มีวินัย นักเรียนมีระเบียบวินัยมากขึ้น มีความรับผิดชอบดีขึ้น เครื่องมือที่ใช้ แบบบันทึกการเข้าแถว แบบบันทึกการออมทรัพย์ สาม ซื่อสัตย์สุจริต กิจกรรมที่สอดคล้อง รับผิดชอบเขตบริเวณโดยไม่ต้องควบคุม เก็บเงินที่หล่นหายนำมาส่งคุณครู เครื่องมือที่ใช้ แบบบันทึกสมุดทำความดี ข้อที่ สี่ อยู่อย่างพอเพียง กิจกรรมที่สอดคล้อง การเดินทางมาโรงเรียน ใช้พลังงานอย่างประหยัดและคุ้มค่า การใช้ภูมิปัญญาท้องถิ่น เครื่องมือที่ใช้ โครงการ Waste Zero และ ห้า จิตสาธารณะ ช่วยสาธารณประโยชน์ของโรงเรียนและชุมชน เครื่องมือที่ใช้ แกนนำ วัดบ้านไร่ จิตอาสาพาทำดี กิจกรรมที่สอดคล้องกับปฏิญญาโรงเรียนสุจริตได้แก่ หนึ่ง การปลูกฝัง กิจกรรมที่สอดคล้อง กิจกรรมสวดมนต์สุดสัปดาห์ วิธีการ สมุดบันทึกกิจกรรมสุดสัปดาห์ สอง การป้องกัน กิจกรรมที่สอดคล้อง สลัดโมเดล วิธีการ มีกลุ่มแกนนำ วัดบ้านไร่ จิตอาสาพาทำดี ประชาสัมพันธ์ช่วยเหลือในรูปแบบ การทำงานเป็นทีม นิทรรศการ นำเสนอผลงานอย่างเป็นรูปธรรมและพัฒนาต่อเนื่อง สาม การสร้างเครือข่าย กิจกรรมที่สอดคล้อง สานต่อด้วยรัก วิธีการ โรงเรียนได้เผยแพร่และส่งเสริมให้ชุมชน เดินตามรอยพระยุคลบาท ศาสตร์พระราชา กิจกรรมทั้งห้ารูปแบบไปยังชุมชนเพื่อสร้างเครือข่ายการเรียนรู้ร่วมกัน